ธรรมะเหนือกาลเวลา หลายคนเคยสวดมนต์แปลบทธรรมคุณแล้วสงสัยไหมว่า อกาลิโกที่แปลว่าเป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล หมายถึงอะไร คำนี้มีคนสับสนกันมาก ระหว่างความเข้าใจของคนทั่วไป ความหมายตามพระสูตร และความหมายตามพระอภิธรรม เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาพูดเรื่องธรรมะเหนือกาลเวลาตามความเข้าใจของคนทั่วไปก่อน แล้วจะค่อยๆโยงไปอธิบายคำว่าอกาลิโกกันอีกที ธรรมะคือความจริงแท้ตามธรรมชาติที่อยู่เหนือกาลเวลาด้วยเหตุผลสองประการคือ หนึ่ง ธรรมะเป็นสัจธรรมที่ไม่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา เช่น คนในอดีตเกิดแก่เจ็บตายกันอย่างไร คนทุกวันนี้และคนในอนาคตก็จะเกิดแก่เจ็บตายอย่างนั้น สิ่งทั้งปวงเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเช่นไร มันก็จะเป็นเช่นนั้นเสมอ ไม่ว่าจะในปัจจุบันอดีตหรืออนาคต สอง ธรรมะเป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้ทันทีและให้ผลได้ทันที ไม่ขึ้นอยู่กับกาลเวลา ยกตัวอย่างให้เข้าใจง่าย เช่น เมื่อเรากินข้าวไปทีละคำ เราก็อิ่มไปทีละคำ เมื่อเราเดินไปทีละก้าว เราก็ใกล้จุดหมายไปทีละก้าว เมื่อเราเรียนหนังสือถึงระดับปริญญาตรี เราก็มีความรู้ในระดับปริญญาตรี พูดง่ายๆ ทำถึงไหนได้ถึงนั่น แต่ธรรมะมีความลึกซึ้งกว่านั้น เพราะมันเป็นการให้ผลทันทีในทุกๆขณะจิต ซึ่งมีความเร็วอย่างมาก เช่น ไม่ว่าเราจะกินข้าวไปด้วยความรู้สึกตัวคือมีสติ หรือกินข้าวไปด้วยความไม่รู้สึกตัวคือมีความหลงครอบงำ เราก็จะได้รับผลเป็นสติเพิ่มขึ้นทุกๆขณะจิตที่รู้ หรือความหลงเพิ่มขึ้นทุกๆขณะจิตที่ไม่รู้ ธรรมะหมายรวมถึงสภาวะธรรมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นกุศล เช่น ศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญา หรืออกุศล เช่น โลภ โกรธ หลง ลังเล สงสัย ฟุ้งซ่าน เป็นต้น เมื่อความโกรธเกิดขึ้น ความโกรธจะให้ผลทันที เช่น ทำให้จิตใจเร่าร้อน หน้าแดง ใจสั่น หากเรารู้ทัน เราจะแปลงธรรมะฝ่ายอกุศลให้เป็นฝ่ายกุศลได้ทันที แปลงความโกรธให้เป็นสติ สมาธิ ปัญญาได้ทันที แต่หากเรารู้ไม่ทัน ธรรมะฝ่ายอกุศลคือความโกรธและความหลง ก็จะเพิ่มพูนขึ้นทันที สภาวธรรมหมายถึงอะไร อธิบายแบบเป็นรูปธรรมเข้าใจง่ายๆ เช่น ข้าวสาร ข้าวสวย ข้าวดิบ ข้าวสุก และข้าวบูด จะมีสภาวะของข้าวที่แตกต่างกัน เราไม่สามารถใช้แทนกันได้ แม้เราจะพูดด้วยคำกลางๆว่าข้าว ก็จะไม่เห็นสภาวะของข้าวนั้นอย่างชัดเจนตามความเป็นจริงได้ สภาวะธรรมของรูปและนามก็คล้ายๆกันแบบนี้ โกรธมากกับโกรธน้อยก็ต่างกัน และระดับความเปลี่ยนแปลงของอาการโกรธในแต่ละขณะจิตก็ไม่เหมือนกันไม่เท่ากัน เราพอจะเห็นภาพแล้วนะว่า กาลเวลาไม่มีผลใดๆต่อธรรมะ แต่คำว่าอกาลิโกลึกซึ้งกว่านั้น ในพระอภิธรรมจึงหมายถึงจังหวะเวลาที่ธรรมะให้ผลทันทีและแน่นอน ซึ่งก็คือในขณะบรรลุธรรมนั่นเอง เพราะเมื่อเหตุปัจจัยถึงพร้อม หรือมรรคจิตเกิด ผลจิตจะเกิดขึ้นต่อเนื่องกันทันทีโดยไม่มีระหว่างขั้นในวิถีจิตเดียวกัน ตรงนี้แหละที่เรียกว่าไม่ประกอบด้วยกาลหรือไม่จำกัดกาล บรรลุธรรมขั้นใดก็ได้รับผลที่แน่นอนแล้วในชั้นนั้นทันที เช่น บรรลุโสดาบันก็คือจะไม่ตกอบายภูมิอีก และจะถึงความพ้นทุกข์สิ้นเชิงได้ภายในเจ็ดชาติเป็นต้น ในขณะที่คนทั่วไปไม่รู้จะไม่เข้าใจไม่เห็นธรรมตรงนี้ ธรรมะของเขาจึงเป็นธรรมที่ประกอบด้วยกาล เช่น เมื่อปลูกต้นไม้กว่าต้นไม้จะให้ผลคือห้าปีสิบปี เขาจะไม่เห็นว่าจริงๆแล้วต้นไม้เติบโตขึ้นตลอดเวลา เมื่อทำสิ่งใดต้องเห็นผลเป็นรูปธรรมเท่านั้นจึงจะเข้าใจ และบางครั้งก็เข้าใจคลาดเคลื่อนไปอีกว่า กรรมและผลของกรรมไม่มี ทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไป เพราะกาลเวลาของเขามีความล่าช้ากว่าความเป็นจริงเสมอ แม้ว่าธรรมะจะเป็นสัจธรรม แต่สัจธรรมของคนทั่วไปก็ล่าช้ากว่าความเป็นจริงอยู่นั่นเอง เพราะเขาไม่เห็นความเป็นปัจจุบันขณะของสภาวะธรรมทั้งปวง เห็นหรือยังว่าธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นละเอียดลึกซึ้งขนาดไหน แม้เราจะอ่านแล้ว ฟังแล้ว เข้าใจแล้ว แต่ตราบใดที่ยังไม่ได้ปฏิบัติด้วยตนเองเป็นสันทิฏฐิโก ยังไม่โอปนยิโกคือน้อมเข้ามาใส่ตน จนรู้แจ้งเห็นจริงเป็นของเฉพาะตน ที่ใครก็ช่วงชิงไปไม่ได้เป็นปัจจตังแล้ว ก็เปรียบเหมือนเราเห็นอาหารแล้ว ดูแล้วว่ามันน่าจะอร่อย แต่ยังไม่ได้กินนั่นเอง ส่วนใครที่ได้ลองมาชิมแล้ว รู้รสชาติบ้างแล้ว เห็นสภาวะธรรมบ้างแล้ว เขาก็มักจะมีอาการเอหิปัสสิโก ควรบอกกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิด มาฟังเถิด มาปฏิบัติกันเถิด แล้วท่านจะมีโอกาสได้รับผลเช่นนี้บ้าง